แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็เข้าตัวรอง เจ็ดหนึ่ง ด้วยครับผม ตามต่อวันนี้เด่น หก รอง เจ็ด ตัวเน้น หกเก้า กับ เจ็ดหนึ่ง ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานนั้นให้เด่น เก้า รอง หนึ่ง นะครับผม สามตัว สองเก้าเจ็ด กับ เจ็ดหนึ่งสาม ครับ อ่า สามตัว สองเก้า อ่า สองเก้าเจ็ด กับ เจ็ดหนึ่งสาม สองตัว เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ครับผม สองเจ็ด เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดเจ็ด ครับ ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม เจ็ดสองหนึ่ง กับ สี่แปด ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าที่วิ่งรุดหนึ่งนะครับผม วิ่งรุดหนึ่งบนครับ รอบพิเศษครับผม พิเศษ ห้าโมงครึ่งนะครับผม แปดเจ็ดหนึ่ง กับ หกหก ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าที่สองตัวบนครับผม เจ็ดหนึ่ง นะครับผม รอบปกติครับผม หกโมงครึ่งนะครับผมแปดหนึ่งแปดกับเจ็ดเก้าครับรอบนี้ก็จะเข้าเจ็ดเก้าครับผมเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผมเป็นตัวเน้นเลยนะครับผม รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมหกสามสี่กับเจ็ดสี่ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปนะครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี้จะได้สามเด้งครับผมสายวิ่งรูดนี้จะได้สามเด้งสำหรับสายเจาะก็จะได้สองตัวบน อ่าสองตัวบนรอบพิเศษนะครับผมเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองตัวล่างรอบปกติเจ็ดเก้าเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผมจันเยก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สามหกเก้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสามหกเก้าครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นหกเด่นสามตัวสามหกเก้านะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้หกสามครับผม เด่นหกรองเจ็ดเด่นรองรวมกันหกเจ็ดนะครับ สุดท้ายเลยหกเก้าครับผม รองเจ็ดนะครับผมรองเจ็ดรองสามตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้เจ็ดหนึ่งครับผม เจ็ดสองครับ เจ็ดสองเราก็จะแปลงมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัวครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมสามเก้าครับ ชุดรองตัดหมดแล้วก็ไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่ง พิเศษ ห้าโมงครึ่ง ปกติ หกโมงครึ่ง แล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่น หก รอง เจ็ด ครับผม เด่น สาม ตัว สาม หก เก้า รอง สาม ตัว เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ เด่น หก รอง เจ็ด นะครับผม เด่น สาม ตัว สาม หก เก้า รอง สาม ตัว เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับผม เด่น สอง ตัวครับผม หก สาม หก เจ็ด หก เก้า รอง สอง ตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ตัวกันเป็น สาม เก้า ครับผม เด่น สอง ตัวนะครับผม หก สาม หก เจ็ด หก เก้า รอง สอง ตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ตัวกันเป็น สาม เก้า ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผม เด่น หก รอง เจ็ด นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับ เด่น หก รอง เจ็ด ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่ หกเก้า ครับผม หกเก้า กับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่ หกเก้า กับ เจ็ดหนึ่ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยฮานอย <coughs> สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ